สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม พี่น้องครับ พี่น้องอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ว่าการใส่ปุ๋ยเคมีนี่ถ้าอยากให้ประหยัดนี่จะต้องใส่ทีละน้อยๆแต่ว่าบ่อยครั้งนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายขยายความว่าการใส่ปุ๋ยทีละน้อยๆแต่ว่าบ่อยครั้งนี่มันจะช่วยให้เราประหยัดได้อย่างไรนะครับผม ธาตุอาหารอย่างแรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็คือธาตุไนโตรเจนนะครับ หรือว่าถ้าพี่น้องก็รู้จักในนามของปุ๋ยยูเรียนะครับที่นิยมใช้ปุ๋ยยูเรียนี่สามารถที่จะระเหยได้นะครับ ผมเขาทำปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจนนะครับ เกิดเป็นก๊าซแอมโมเนียแล้วก็จะระเหยขึ้นไปบนอากาศนะครับ ผมทำให้ เกิดความสูญเสียนะครับ สิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ผม ถ้าพี่น้องคิดว่าผมพูดไปเรื่อยนะครับ ก็กลับไปชมได้นะครับ ที่การใส่ปุ๋ยยูเรียลงพื้นที่ไหมนะครับซึ่งผมทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าปุ๋ยยูเรียสามารถระเหยได้จริงครับผม ธาตุตัวต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือธาตุฟอสฟอรัสนะครับ ธาตุฟอสฟอรัสเนี่ยเขาชอบทำปฏิกิริยากับ ธาตุในกลุ่มพวกโลหะนะครับ ผมไม่จะเป็นพวกเหล็กนะครับ ผม เป็นพวกอลูมิเนียมหรือว่าสังกะสีอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้นะครับ ผมเกิดการตกตะกอนแล้วก็ไปอยู่ในรูปที่พืชไม่สามารถที่จะ ดูดซึมไปใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าใส่ปุ๋ยฟอสฟอรัสมากเกินไปนะครับ ผมและเวลาใส่ก็ควรใส่ใกล้ๆรากนะครับ เพื่อให้พืชสามารถที่จะดูดซึมไปใช้งานได้ทันทีครับผม ธาตุตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็คือธาตุโพแทสเซียมนะครับธาตุโพแทสเซียมนี่เขาค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กนะครับ ผมแล้วก็ มีประจุบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะไปจับกับดินนะครับ ซึ่งมีประจุลบนะครับ โดยเฉพาะดินเหนียวแล้ว แล้วทีนี้เขาก็จับแน่นนะครับ ไม่ค่อยปลดปล่อยออกมาให้พืชได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่เกินไปก็จะมีผลเสียนะเป็นการสิ้นเปลืองนะครับ แต่ก็จะมีชาวนาหลายคนนะครับ ที่มีความ หัวคิดริเริ่มนะก็จะใช้เกลือหว่านลงไปนะครับ ซึ่งเกลือนะครับจะมีอนุภาคที่เล็กกว่าโพแทสเซียมนะครับ ก็จะไปแทนที่โพแทสเซียมในดิน แล้วก็พืชจะดูดซึมโพแทสเซียมไปใช้งานได้นะครับ ครับนี่ก็คือ เหตุผลนะครับในการใส่ปุ๋ยที่เราน้อยๆแต่บ่อยครั้งก็หมายความว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับ ก็จะเกิดการสูญเสียนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองครับผมสำหรับคลิปนี้จบไว้เท่านี้นะพี่น้องหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม